คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆเรามาดูแนวทางรวมหวยหุ้นชุด3ตัวเน้นๆกันเลยนะคะเพื่อนๆงวดประจำวันที่25เดือนกุมภาเราปังสุดๆเลยนะคะเพื่อนๆเราเข้า3ตัว เป็นตัวกลับนะคะเพื่อนๆเราเข้า3ตัวเนาะ เลขนี้เลยค่ะมาดูกันเลยนะคะเพื่อนๆเราเข้า สิงคโปร์นะคะ354ค่ะเพื่อนๆเราเข้าตัวนี้นะคะ ต้องให้ชุด3ตัวคือ543นะคะที่ต้องเน้นย้ำเพื่อนๆทุกๆคลิปก็คืออย่าลืมซื้อตัวกลับนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆซื้อ534 543 354 345นะคะเพื่อนๆ435 453เพื่อนๆก็จะเข้าตรงๆเลยนะคะถ้าเพื่อนๆซื้อตัวกลับเหมือนที่ต้อมบอกนะคะ เราปังสุดๆเลยค่ะ เราเข้าตัวกลับเนาะ3ตัวค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ซื้อตรงและโต๊ดนะคะเพื่อนๆก็จะได้ไม่ค่อยเยอะนะคะแต่ถ้าซื้อเหมือนที่ต้อมบอกก็จะได้เยอะหน่อยนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆคะเรา เข้าตัวกลับแล้วเนาะแล้วก็ยังมีตัวที่เกือบเข้านะคะเสียดายมากนะคะ อันนี้ก็เฉียดไปนะคะ ถ้าเป็นเลข7ก็เข้านะคะเพื่อนๆเสียดายมากเลยค่ะอันนี้ก็เกือบเข้านะคะ อันนี้ก็เกือบเข้าเนาะเสียดายค่ะ จีนช่วงเช้านะคะ548อันนี้ก็เป็น558เสียดายมากค่ะ เราก็ยังดีนะคะเพื่อนๆเราก็ยังเข้าเป็นตัวกลับเนาะ เราก็ยังดีที่เราเข้าเป็นตัวกลับ5อันนี้ก็ไม่เข้า อันนี้ก็เสียดายนะคะ850อันนี้ก็เป็น880นะคะเฉียดไปก็เฉียดมาเนาะ อันนี้เนาะ ก็เกือบเข้านะคะ537เนาะ534ก็เฉียดไปแต้มเดียวแต่เราเข้าเป็นตัวกลับนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆคะต้องมาเพิ่ม หวยรอบดึกตอนเช้านะคะก็คือเยอรมันอังกฤษแล้วก็ดาวโจนส์นะคะเพื่อนๆอังกฤษเราเข้า3ตัวตรงๆเลยนะคะเราแตก3ตัวตรงเนาะต้องบอกว่ากันไว้วันนี้อีกวันหนึ่งนะคะเลข3ตัวหุ้นนะคะชอบออกเลขเดิมเนาะ196นะคะเพื่อนๆเราเข้าตรงๆเลยนะคะ196ค่ะ ปังมากเลยนะคะเพื่อนๆ196นะคะ เราไปตามกันต่อเลยค่ะ
แนวทางรวมหวยหุ้นค่ะเพื่อนๆเลขชุด3ตัวเน้นๆนะคะ ต้องมีมาฝากเพื่อนๆ10ชุดนะคะวันนี้เนาะ เรามาดูตัวแรกกันเลยนะคะ050ค่ะ043นะคะ054 174 180อันนี้ตามกันอีกวันหนึ่งนะคะเผื่อยังมาเนาะ เลขนี้นะคะออกไปแล้วนะคะแต่ต้อมก็ว่าตามไว้หน่อยก็ดีนะคะ แล้วก็363 474นะคะ889 968ชุดสุดท้ายก็คือ991นะคะเพื่อนๆ991กับ993มาบ่อยนะคะ เพื่อนๆคะที่สำคัญต้องเน้นย้ำเพื่อนๆทุกๆคลิปนะคะเหมือนเดิมทุกๆคลิปเลยซื้อหวยอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมซื้อตัวกลับนะคะ เลขเบิ้ล เลขหามก็ซื้อกลับ3ประตูนะคะเพื่อนๆต้องเน้นย้ำเพื่อนๆทุกคลิปนะคะอย่าลืมซื้อตัวกลับเนาะเพื่อนๆคะต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมนะคะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะเพื่อนๆ พรุ่งนี้นะคะ คลิปนี้นะคะจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะเพื่อนๆวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย